สวัสดีครับ นี่คือรายการต้องซ่ารีวิวนะครับ วันนี้ มาแต่เช้าเลยนะครับ ถ่ายตอนเช้าเลย เพราะว่าทุกเช้าเนี่ยผมจะต้อง มีการทานอาหารเช้านะครับ ในทุกๆเช้าอาหารเช้าเป็นมื้อสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะทำอาหารง่ายๆครับ ไข่ทอด ไข่เจียว ไข่ดาว ข้าวเปล่า ผักต้ม ไก่ต้มที่คุณแม่บ้านทำไว้ให้นะครับ วันนี้ก็เลยจะมา รีวิว กระทะ ทอดไข่ม้วน กระทะไข่ม้วนนะครับ ที่เคยพูดถึงไว้ตอนที่รีวิวหม้อของ FIKA อันนี้ก็คือยี่ห้อ FIKA เหมือนกัน จริงๆยี่ห้อของตัวนี้ มันคืออันนี้นะครับ ย้ำอีกทีคือ Neoflam เป็นยี่ห้อของเขานะครับ แต่ FIKA เนี่ยเป็นซีรีส์ ซีรีส์ FIKA ครับ ก็จะเป็นสีอย่างนี้นะครับ แล้วก็ เป็น เหล็ก เคลือบหนาเลยนะครับ ทำสี รอบ body เลยครับ ด้านล่างก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขา นี้ใช้มาสักพักนึงแล้วครับ จะเห็นว่าก็จะมีคราบไม่ไหม้นิดนึงนะครับ ก็ไม่ได้น่าเกลียดเยอะแยะอะไร ลักษณะทรงก็จะเป็น ตอกไข่ลงไปใช่ไหมครับ แล้วแล้วตรงนี้มันก็จะเอาไว้ ทำให้เราสามารถเป็นแบบม้วนได้ง่ายขึ้นนะครับทำง่ายครับ ผมเองยังทำได้เลย
เขาหิวครั้งใด
ฉันเดินเข้าครัว
เขาหิวเขาทำเขาหิวเขาทำ
ฉันนั้นทำเอง ทำเป็นอย่างเดียวไข่เจียวนั้นง่ายทำบ่อย
แค่เพียงน้ำมันวางลงบนเตารอไฟให้ร้อน
เหลืองไข่เหลืองและหอมกรุ่นฟูฟูดูน่ากิน
อาหารแสนโปรด
ฉันทำไข่เจียว
หุงหากินเอง
ฉันนั้นทำเอง
แล้วชักแล้วชวน
ใครชิมใครชมใครดมก็ชมกันทั่ว
แค่เพียงน้ำมันวางลงบนเตารอไฟให้ร้อน
ถึงกระนั้นก็ทุกคนทำเป็นนะไข่เจียว
ขอถาม ขอถามเขาเขาเติมอะไรใส่
ฉันเติมอะไรลงไปในไข่
เขาตอบ ใส่ความตั้งใจนั้น
และแสนสำคัญจริงใจกับไข่
เพราะนั้นถ้าผมทำได้เนี่ยใครก็ทำได้ครับ ด้ามจับเป็นไม้นะครับ ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์จากประเทศเกาหลีนะครับ ใบนี้รู้สึกว่าจะซื้อมาไม่ถึงพันมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ประมาณเก้าร้อยพันหนึ่งถือว่าคุ้มค่าครับ ทอดเนี่ยใบหนึ่งก็ทอดได้ สองใบก็ทอดได้ สามใบก็ได้ครับก็จะหนาหน่อย เท่าที่ผมใช้มาก็อันนี้ก็คือใช้ทุกวันเลย แล้วก็ล้างง่ายครับ เลอะๆมาเนี่ยเคลือบๆเนี่ยล้างแล้วสะอาดเลยนะครับ นี่เพิ่งล้างเลย ก็แนะนำครับ ตัวนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ recommend เหมือนกัน วันนี้ไปทำธุระก่อนนะครับ สวัสดีครับ